เฮ้ยช่วงนี้พี่อ่านเล่มนี้ นี่นี่นี่
พี่เสงเห็นบอกว่าชอบอ่านหนังสืออะพี่เสงอ่านหนังสืออะไรบ้างอะ
พี่อ่านเยอะพี่อ่านหลากหลายนะนิยายพี่ก็อ่านประวัติศาสตร์พี่ก็ชอบศาสนาพุทธพัฒนาตัวเองลงทุนหลากหลายมาก
อ๋อ อืม แล้วมีอะไรที่แบบแนะนำหนูบ้างไหม
เฮ้ยช่วงนี้พี่อ่านเล่มนี้ นี่นี่นี่วิธีค้นหาสิ่งที่คุณอยากทำที่ง่ายสุดในโลก
อ่า มันมันเป็นยังไงอะ
ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะมันเกิดจากการพี่ทำคลิปอย่างนี้แหละรู้สึกเอ๊ะคนที่ถามเข้ามาคอมเมนต์เข้ามา
อืม อืม
ทำไมคนเรามันไม่รู้ว่าจริงๆอยากทำอะไรอ่ะจริงๆคนเรามันหาตัวเองไม่ได้ง่ายนะพี่อาจจะโชคดีก็ได้นะพี่รู้ตัวเองแต่เด็กแล้วว่าพี่อยากทำธุรกิจเชื่อไหมว่าเวลาผ่านไปอ่ะพี่รู้สึกว่าเฮ้ยพี่ยังต้องค้นหาตัวเองเพิ่มเลย ธุรกิจอะไรอยากทำขายของเอ่ยมีหลากหลายในการธุรกิจมาก
อ่า
พี่ว่าหนังสือเล่มนี้มันทำให้เราอ่ะดูว่าจุดแข็งของเราคืออะไร
อ๋อ
เราชอบเรื่องอะไร
เออ
ถนัดเรื่องอะไร
อืม
อะไรคือโอกาสรอบตัวของเรา
อืม
แล้วมันจะมีจุดร่วมบางอย่างทำให้เราเนี่ยหาตัวเองเจอว่าจริงๆเนี่ยถ้าเราทำเรื่องนี้นะเราอาจจะไปเร็วกว่าเรื่องอื่นๆก็ได้บางคนที่หาตัวเองเจอไปอยู่บนโอกาสที่มันผิดอ่ะมันก็ช้านะการอ่านหนังสือเนี่ยเล่มนี้มันก็จะบอกเลยว่าเอ้ยทำให้เราเนี่ยรู้ว่าเราควรจะเริ่มอะไรทำอะไรใช่ไหมทำสิ่งที่ชอบหรือทำสิ่งที่มันใช่เป็นต้นก็จะไปเร็วขึ้น
อืม อืม อ๋อ